สวัสดีจ้า มาได้จ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้เฮาอยู่ บ้าน อยู่ยโสธรจ้ามาสวนมาฟาร์มพี่น้องบักทั่ว เบิ่งบักทั่วฟาร์มเฮาอืม กรอบ สุดยอดเด้อ เฮาเพิ่งกลับเข้าบ้านเพิ่งกลับเข้ามาพี่น้องก็สิได้ แคบหมูมาจากร้านค้าเฮานี่แหละอืม อ่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องอืม อืม ดูข้าวมากินกันจ้า อืม พี่น้อง ส้มตำถาดหนึ่ง ปลาทอด แบบธรรมชาติ หมูยโส ปลอดสาร แตงโมอินทรีย์ขายถูกหลายพี่น้อง กันมันออกเนาะ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้ได้สามสี่ถุงเลยพี่น้อง อืม มันขอมาจ้ะมากินน้ำกัน ใส่เข้าไปพี่น้อง ส่วนข้าวเหนียว ต้อง จกข้าวเหนียวเนี่ยไม่ต้องห่วง ลูกอีสานพี่น้อง กิน แซ่บนัวนำกันอีกแล้วจ้ามื้อเนี่ย มาเด้อสิพาคุยส้มตำ อืม อืม แคบหมูแบบน้อยๆ เขือเทศกับยุสวนพี่น้อง อืมตับ อืม น้อง น้องพี่กับ มาคนเดียวจ้ะ สาวกรุงเทพ ต้องเว้นกับอยู่ สวนอยู่ฟาร์มกับทีมงานจ้ะ แซ่บ หิวข้าวพี่น้องเพิ่ง เพิ่งรดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้แล้ว มันแดดร้อน มะม่วงออกเต็มต้นแล้วอันนี้คือปลา ปลาบ่อเฮาเลยจ้ะ เนี่ย ปลาเพิ่นเฮ็ดให้ ปั่นข้าวเหนียวใส่พี่น้อง <laughs> ไปเลย คุยเลยจ้ะเนี่ย อืม อืม พี่น้อง มันจัดน้ำกันพี่น้อง กลางเว็นมันแดดร้อน อืม เอาถั่วกรอบ กรอบดีครับ ผักปลาใส่พี่น้อง ส่วนกินข้าวแลงเลยจ้ะเนี่ยเพิ่งเข้ามา เพิ่งมาจากสวน กินฮอด เลยอยากอัด YouTube ส่วนกินส้มตำพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ มาแซ่บนำกัน กินง่ายๆ อืม เลยข้าวอยู่พี่น้อง กินข้าวไม่ได้กินข้าวแลงแล้วเนี่ย เฮาเป็นคนง่ายๆกินง่ายๆเป็นชีวิตบ้านๆเด้อพี่น้องเฮามักจั่งซี้เด้ มักธรรมชาติ อยู่สวนอยู่นาถึงแม้จะอยู่กรุงเทพ ทำงานอยู่กรุงเทพ เฮามีเวลาเฮาขึ้นมาสวน แซ่บนัว <laughs> สุดยอด ไปกับหมูกัน อืม เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเผ็ดละ ฟิวกำลังมา ปลาในปลาธรรมชาติปลาบ่อเฮาจ้ะ บ่ต้องคิดว่า อันนี้ปลาอยู่กลางทุ่ง แซ่บ เรื่องแบบธรรมชาติ เกี่ยวข้าวแล้วจนกับชีวิตบ่อปลาพี่น้องเนี่ย มาเลยจ้ะพากิน ข้าว ข้าวแลง ส้มตำปลาทอดแคบหมู ผัก ถั่วกรอบๆ ถึงแม้เพิ่นจะกระด้องกระแด้งเนี่ย ก็ปลอดสารพิษอีหลีได้พี่น้อง ปลูกก็ฉีดยา เริ่มแล้ว พี่น้อง ว้าย แก้เผ็ด แก้เผ็ดโทษด้วยจ้ะ แก้เผ็ดแก้เผ็ด อืม ข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง อุ่น กินเงือบดอะพี่น้อง เฮาไข่ ม่วนเนาะ ขึ้นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อยู่บุญศรีฟาร์มเด้อพี่น้องอยู่ยโสจ้ะอืม ผักเฮาก็งาม อืม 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 คุยส้มตำคำใหญ่ๆ มาสั่งกันพี่น้อง ปลาธรรมชาติ ทอดกรอบๆ ส้มตำแซ่บๆโอ้พี่น้องเข้ากันอืม มันสิเผ็ดเดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยแตงโม แตงโมยโสออกหลายพี่น้องตอนเนี้ย ใครอยากกินแตงโมแบบ อินทรีย์อะมาเลยจ้ะ กำลังปลูกกันเลยอะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดก่อนมันก็ได้เก็บก่อน อร่อยแล้วจ้ะโอ้แบบ จกข้าวเหนียวให้เบิ่ง <laughs> อืม มีทั้งปลาเข็งปลาเข็งก็คือปลาหมอนี่จ้ะ แม่นบ่ฮะปลาหมอจ้ะเนาะ อันนี้ปลาช่อนกับปลาปลาคอ อืมอืม ใช่ปลาช่อน ตุยคำยังไง มาจ้ะ แซ่บไปแซ่บมันนะจ้ะอืม จนกินข้าวแลง อืม บอกอ่อนอ่อน อืม กินผู้เดียว พอเจาะเนาะ อืมแซ่บ ทอดกรอบ ปลามันนอกเข้าไปน้องบ่ต้องกินบ่ต้องคิดหยังหลายเลย ธรรมชาติล้วนๆ อืม อืม อืมอิ่มได้บ่จ้ะ เผ็ดน้ำ อืม พี่น้อง เผ็ดหลาย อืม กินมาเบิด อืม ผักก็กรอบดี แคบหมูก็กรอบ ผักก็กรอบแคบหมูก็กรอบ โอ้ย จนจะเบิดพี่น้อง อืม โอเคอืมเอาเริ่มอิ่มแล้วจ้าพี่น้องเอากินหมกโม่ต่อ อืม แก้เผ็ด แดงดี อืม หวานพี่น้องหวาน แก้เผ็ดแล้ว อืม หมกโม่ปลูกอยู่กลางทุ่ง อืม โอ้แซ่บทำหนังจ้าพี่น้อง มาเลยจ้ะ อืม แตงโมหวานยโสธรจ้ะ อืม เฮามาเฮ็ดสวนอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วเด้อพี่น้อง เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์จ้ะ อืม อืม หวานดี มีผัก มีผักมีปลา มีวัวมีควาย มีห้องพัก อืม ไผผ่านมาทาง ยโสเด้อพี่น้องออกคำเขื่อนแก้วสิไป อุบล ถนนดำเลยจ้ะ จะเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์บุญศรีฟาร์มพี่น้อง อืม โอ้หวานดีพี่น้อง อิ่มเลยอืมอิ่มคัก อืม จ้ะ มื้อนี้เราเอาบรรยากาศ กินข้าวอยู่ยโสให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กิจกรรมเรามีหลายหลายบางเทื่อก็บ่ว่างสิได้ลง YouTube จ้ะแต่เราก็อยากเฮ็ดเนาะ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเราเคยเฮ็ดเราก็อยากมีหมู่มีพวกจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อืม จั่งใดก็ ฝาก ติดตามฝากอ่า Subscribe หรือเป็นจั่งใดก็มาเป็นหมู่เป็นพวกกันกันเด้อพี่น้องเด้อมีอิหยังก็แลกเปลี่ยนกันเด้อจ้าก็ ช่วงโควิดเราก็ บ่ว่าสิอันนี้กิจกรรมเราก็อยู่นำสวนนำทุ่งนำนาทำงานอยู่กรุงเทพส่วนหนึ่งเนาะจ้า เราก็จั่งขึ้นมาพี้ มื้อใดว่างก็สิขึ้นมาสวน จ้าถ้ามื้อปกติถ้าถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพล่ะพี่น้องอืมไปไปมาๆเอาจ้าอยากเฮ็ดเกษตร อืม เดี๋ยวผลผลิตเท่ากับได้แล้ว ทั่วสิพี่น้องอืม ผมมองแห้งเต็มต้นเนาะเดี๋ยวว่างๆมีเวลาสิถ่ายให้เบิ่งได้พี่น้องโอ้อันซ่อนกำลังงามจ้าถ้าจะได้กับ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ ให้กินข้าวนำกันจนฮอด อิ่มแล้วจนอิ่มแล้วอะจ้าก็เลยกับขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องกะ อ่ามื้อนี้เฮากะ พอแล้วอิ่มแล้วพี่น้องค่ะเลยก็ขอบคุณเด้อจ้าจ้าสวัสดีจ้า